วิญญาณไม่ยอมปล่อย กูถามจริงนะ มึงเชื่อเรื่องวิญญาณตามติดมั้ย ผมเปิดประเด็นกับเพื่อน เสียงไม่ได้สั่น แต่ใจไม่ปกติ มันหัวเราะ “ถ้าไม่ทำอะไรผิดจะกลัวทำไม” ผมเงียบไปพักหนึ่ง “งั้นกูผิดเอง” เรื่องเริ่มจากคืนที่ผมขับรถกลับต่างจังหวัด ถนนเปลี่ยว ฝนตกหนัก ผมเห็นผู้หญิงยืนอยู่ข้างทาง เสื้อขาว ผมยาว เปียกฝน ผมจอด ทั้งที่ในหัวมันร้องว่า อย่าจอด เธอไม่พูด แค่ยิ้ม ยิ้มที่ไม่ถึงตา ผมไปส่งถึงหน้าวัดเก่า พอหันกลับไปที่เบาะหลัง ไม่มีใครอยู่แล้ว เพื่อนผมเริ่มไม่ยิ้ม “แล้วมึงไปยุ่งอะไรอีก” หลังจากคืนนั้น ผมเริ่มรู้สึกเหมือนมีใครอยู่ข้างหลังตลอด เวลาอาบน้ำจะได้ยินเสียงหายใจ เวลานอนจะรู้สึกว่าที่นอนยุบลง ผมคิดว่าเครียด จนคืนหนึ่ง ผมได้ยินเสียงกระซิบข้างหู “อย่าทิ้งเรา” ผมหันไปไม่เห็นใคร แต่กลิ่นดินเปียกกับคาวเลือดยังอยู่ ผมไปหาหมอผี เขาถามคำแรก “ไปพาเขามาจากไหน” พอเล่าให้ฟัง หมอถอนหายใจ “เขาไม่ได้ขอความช่วยเหลือ เขาเลือกตัว” เพื่อนผมหน้าเสีย “เลือกยังไง” ผมกลืนน้ำลาย “เขาตายตรงถนนเส้นนั้น ไม่มีใครหยุดรถเลยนอกจากผม” หมอบอกว่า วิญญาณแบบนี้ไม่ยอมไป เพราะกลัวถูกลืม ถ้าใครรับรู้การมีอยู่ของเขา เขาจะเกาะคนนั้นไว้แทนที่ความว่างเปล่า พิธีไล่ทำไปหลายอย่าง แต่ทุกคืน เธอใกล้ผมมากขึ้น คืนสุดท้าย ผมตื่นมาเห็นเธอนั่งทับอก หน้าอยู่ห่างผมไม่ถึงคืบ เธอกระซิบ “ถ้ามึงไม่อยู่กับเรา เราจะอยู่กับมึงเอง” เช้าวันนั้น หมอผีบอกว่า วิญญาณไม่ได้ไปไหน แค่ย้ายที่อยู่ จากข้างนอกมาอยู่ข้างใน และตั้งแต่วันนั้น เวลาผมส่องกระจก ผมจะเห็นเธอยืนซ้อนอยู่ในเงาผมเสมอ เหมือนกำลังบอกว่า กูไม่ยอมปล่อยมึง